สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาทำการ ตัดเตือนแล้วก็ ล่อรากเจ้าเสน่ห์จันทร์โกเมนต้นนี้นะครับ เขามีใบเดิมอยู่ประมาณ 15 ใบนะครับ ตอนนี้ผมตัดไปแล้วประมาณ 3 ใบนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้เจ้าเสน่ห์จันทร์โกเมนต้นนี้ที่ผมปลูกมาน่าจะสักราวๆปีหนึ่งได้แล้วนะครับ ใบเขาทรงพุ่มกลมสวยงามนะครับ ต้นนี้นะครับ วันก่อนผมเคยเปลี่ยนกระถางเขาไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเขาโตมากแล้ว แต่ยังไม่ให้ลูกให้หลานเลยนะครับ วันนี้ผมอยากจะมีต้นเขาไว้มากขึ้นนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาลองนะครับ ผมก็เลยจัดการ เลาะใบบางส่วนเขาออกนะครับ แล้วก็ให้มีพื้นที่ ตรงเงาที่ลอยขึ้นมาจากดินเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการ ตัดเตือนเขานะครับ อาจจะผ่ามีดเข้าไปประมาณสัก 60% นะครับ เราอาจจะต้องหาไม้มาดามไว้ไม่ให้เขาหักนะครับ จากนั้นก็จะเอา แผ่นพลาสติกทาด้วยปูนแดงนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปไม่ให้เนื้อเยื่อเขาติดกันนะครับ แล้วก็เอากระถางที่ผมเตรียมไว้แล้วเนี่ยนะฮะ ครอบเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่วัสดุปลูก แล้วก็ให้ตุ่มรากพวกนี้นะครับ งอกออกมานะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะมีรากอยู่ตรงนี้ ผมก็จะยกยอดเขาประมาณตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นการทดลองนะครับ ถ้าทำสำเร็จคิดว่าประมาณเดือนหนึ่งน่าจะได้ทำการยกยอดนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็คงต้องมาติดตามกันนะครับ ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมจะลองตัดเตือนเขาก่อนนะครับ แล้วก็ทำการล่อรากนะครับผมเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะถ่ายเป็นขั้นตอนสั้นๆนะครับ เพราะว่าต้องใช้2มือนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากเอามีด ปักเข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ แล้วก็อาจจะตัดเข้าไปสัก 60% นะครับ แล้วก็เอาแผ่นพลาสติก ทาปูนแดงนะครับ ที่ตัดจากขวดน้ำนะครับ อันนี้ขวดน้ำอัดลมนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ให้เนื้อเยื่อเขาไม่ติดกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมเริ่มนะครับ ผมรู้สึกว่าองศาต้นเขาจะเอียงมาด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปาดด้านนี้นะครับ เพราะเวลาเขาเอ็นมา ด้านนี้จะได้ไม่หักนะครับ เพราะว่าเขาจะเอ็นมาฝั่งนี้ ก็จะมีเยื่อฝั่งนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะอาจจะเข้าไปตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เอามีดผ่าเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมฉีดแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะครับ ทำความสะอาดวัสดุด้วยนะครับ ไม่งั้นเชื้อจะเยอะนะครับ เราก็ป้องกันเขาให้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะเอาแผ่นพลาสติกทาปูนแดงแล้วก็เสียบเข้าไปแทนมีดนะครับ กันไม่ให้เนื้อเยื่อเขาติดกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆแผ่นพลาสติกนะครับทาปูนแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปแทนนะครับ แต่ผมต้องทำสองมือนะครับ เดี๋ยวเสียบเสร็จแล้วมาถ่ายให้ชมอีกทีนะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ทาปูนแดงแล้วนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปแทนมีดแล้วนะครับ เดี๋ยวส่วนที่ยื่นออกมาผมจะตัดแต่งให้สั้นนะครับ จะได้ไม่กีดขวางนะครับ แต่อาจจะเหลือไว้นิดนึงจะได้ดึงออกง่ายๆนะครับ เพราะว่ากระถางที่เอามาล่อรากในค่อนข้างใหญ่ครับ น่าจะพอดีใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับ ตัดส่วนเกินบางส่วนออกแล้วนะครับ ด้วยกรรไกรนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะครอบกระถางแล้วก็เริ่มกระบวนการนะครับ เรียบร้อยครับ ผมแหวกวัสดุปลูกรอบๆต้นเขาให้เท่าประมาณก้นกระถางนะครับ แล้วเดี๋ยวเอากระถางครอบนะครับ กระถางจะได้ลงไปลึกสักนิดนึงนะครับ ผมเอากระถางครอบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมใส่วัสดุปลูกนะครับ แล้วอาจจะ ตรงกระถางตรงส่วนตรงนี้นะครับ ที่ห่างกันอาจจะหาอะไรมามัดไว้สักนิดนึงนะครับ ให้เขาอยู่ในทรงนะครับ แต่ดูจะไม่มัดก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวผมใส่วัสดุปลูกเลยนะครับ ผมก็ใช้วัสดุที่หาง่ายๆเนี่ยนะฮะเป็นพวก มะพร้าวสับเล็กๆ แล้วก็ขุยเขาที่ละเอียดละเอียดนะครับ รากจะได้เดินดีนะครับ ผมเดี๋ยวใส่ลงไปในนั้นนะครับ แค่ความชื้นเขานะครับ เขาจะได้มีความชื้นแล้วก็อยากจะออกมีรากออกมาหาอาหารนะครับ เพราะเขาเริ่มระแวงแล้วนะว่าเขาขาดอาหารนะครับ เพราะว่าเราไปตัด ท่อน้ำเลี้ยงเขาบางส่วนออกทำให้เขาได้รับไม่เต็มที่นะครับ เขาก็ต้อง อยากมีชีวิตอยู่แล้วก็สร้าง รากใหม่ขึ้นมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ทั่วนะครับ ผม จนเต็มนะครับ ใส่วัสดุล่อรากเรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็เอาเชือกฟางมามัดเจ้าต้นกระถางให้ อยู่ทรงหน่อยนะครับ ผมจะได้ไม่ขยับโยกนะครับ แล้วก็กลายเป็นการป้องกันกิ่งเขาที่โดนลมเนี่ยฮะเวลาลมโยกโยกเงี้ยนะฮะ เห็นไหมเพื่อน อย่างน้อยส่วนที่เราตัดเนี่ยก็อยู่ใน กระถางที่แข็งแรง แล้วก็มีการป้องกันระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอาไม้มาเสียบอีกนิดนึงนะครับ ช่วยเขาพยุงเวลาลมแรงๆนะครับ เดี๋ยวหักซะก่อนที่จะรากงอกนะครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับเพื่อนๆอีกเดือนหนึ่งมาเจอกันนะครับ ดามไม้แล้วนะครับ เนี่ยรัดกิ่งไว้ไม่ให้ขยับด้วยนะครับ ช่วยหลาย ๆ ทางนะครับ เพื่อความนิ่งที่สุดนะครับผม โอเคครับ เสร็จภารกิจสำหรับวันนี้นะครับ ในการตัดเตือนแล้วก็ล่อรากด้วยวัสดุปลูกนะครับ ที่โคนต้นนะครับ ของเจ้าเสน่ห์จันทร์โกเมนต้นนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมบ้านสวนลุงติ่งมาตลอดนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ